ดูเกมจากคุณอนุทินแล้วคิดว่าเร่งเร็วไหมคะ
เร็วครับมีความกังวลว่าจะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าหากว่าจะก่อให้เกิดผลดีต่อประเทศในช่วงนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ควรยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจควรจะรอให้มีการผ่านการแก้รัฐธรรมนูญในวาระสามไปก่อนคิดว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ได้กันทั้งหมด
อืม วาระสามก่อน
การเอาคุณเอกนิติคุณสุปจีมาเนี่ยเพื่อที่จะเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้มันดูดีขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลดสภาพความเป็นเทคโนแครตลงเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเทคโนแครตเทียม
คุณเอกนิติเนี่ยมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะต้องมีการขึ้นภาษีแวตในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คุณอนุทินก็เบรกหัวทิ่มเลยเศรษฐกิจอย่างนี้ยังไง
คือคุณอนุทินเนี่ยแกไม่มีจินตนาการทางเศรษฐกิจเลยถ้าเราไม่ปฏิรูปเชิงโครงสร้างเนี่ยมันไปไม่ถึงไหนแน่ๆซึ่งอันนี้เนี่ยหมายความว่าเขาจะต้องมีเจตจำนงทางการเมืองที่แรงกล้า
อืม
และก็ต้องมีความกล้าหาญทางจริยธรรม
ประเทศเรานะคะการเมืองเนี่ยมักจะมองถึงผลเฉพาะหน้าเสมอนะคะและไม่ได้เห็นว่าปัญหาที่มันเรียกว่าคาราคาซังและจำเป็นที่จะต้องรีบแก้ไขในเรื่องของโครงสร้างมันมีความจำเป็นที่บางครั้งมันก็จะต้องมีคนเจ็บตัวหรืออาจจะไม่ใช่เรื่องที่ประชาชนชอบค่ะแต่ถ้านักการเมืองคิดแต่ว่าจะทำในสิ่งที่ประชาชนนิยมเท่านั้นเนี่ยสุดท้ายประเทศเราเนี่ยรอวันพังได้เลยเนี่ยนี่ดิฉันบอกได้แบบนี้เลยนะคะเพราะว่าเราเห็นมาแล้วค่ะจากหลายๆประเทศที่ประชานิยมสุดโต่งแล้วสุดท้ายก็พังไม่เป็นท่านะอย่างเช่นเวเนซุเอลาค่ะในขณะนี้เนี่ยเราก็เริ่มพอมองเห็นทิศทางเหล่านั้นอยู่เหมือนกันนะอย่างเช่นกรณีของคุณอนุทินล่าสุดเนี่ยถึงขั้นบอกอะไรคะบอกบอกว่าถ้าเขาได้เป็นนายกอีกเนี่ยไอ้เรื่องของคนละครึ่งพลัสเนี่ยไม่ใช่แค่เฟสสองค่ะสาม สี่ ห้าจะตามมาด้วยเราจะอยู่ในประเทศที่แจกกันตลอดอย่างนี้ไปตลอดได้จริงๆหรือเปล่านะและการเมืองนะคะถ้ามีการยุบสภาเร็วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะได้พูดคุยค่ะกับอาจารย์พิชาย รัตนดิลกณภูเก็ตดูเกมจากคุณอนุทินแล้วคิดว่าเร่งเร็วไหมคะ
เร็วครับคงจะมีความกังวลว่าจะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
เพราะว่าหลังจากเปิด สมัยประชุมสภา
อืม
ทุกวัน นะแต่วิทยาวินาทีแรกนะที่เปิด สมัยประชุมเนี่ยยื่นได้หมดเลย
อืม
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอนุทินก็คงจะ จิตใจก็คงจะตุ้มๆต่อมๆว่าไม่รู้ว่าฝ่ายค้านจะยื่นวันไหน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ดังที่ เขาได้พูดเมื่อวานใช่ไหมว่าเปิดสิบสองปุ๊บก็จะยุบปั๊บเลย
ค่ะ อืม
นะอันนั้นก็เป็นการ เหมือนกับเป็นการตัดเกมไม่ให้ตัวเองเนี่ยโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
แต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยรวมทั้งฝ่ายค้านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยที่อยากจะยื่น
ค่ะ
เร็วๆเนี่ย ก็ควรจะพิจารณาไตร่ตรอง ในภาพรวมของประเทศสักหน่อย
อืม
สามพรรคก็ลองไปคุยกันนะทั้ง ภูมิใจไทยเพื่อไทยและก็พรรคประชาชน ว่า ไทม์ไลน์ของการที่จะพิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
มันจะ อยู่เสร็จสิ้นจนช่วงไหน
อืม
แล้วก็อาจจะ <coughs> คือวันที่สิบวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ยเขาจะพิจารณาวาระสอง พอสิบสองก็เปิดเมื่อผ่านวาระสองแล้วเนี่ยก็ต้องเว้นไว้สิบห้าวัน
อืม ค่ะ
ก็ใช้เวลาอีกประมาณสักวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกธันวา
อืม
ทีนี้เนี่ยในช่วงจังหวะ สิบ สิบห้าวันนี้เนี่ย คือถ้าหากว่าจะก่อให้เกิดผลดีต่อประเทศในภาพรวมระยะยาวนะครับ
อืม
ในช่วงนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ควรยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจควรจะรอให้ มีการผ่าน รัฐธรรมนูญการแก้รัฐธรรมนูญในวาระสามไปก่อน
วาระสามก่อน
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พอผ่านวาระสามก็คุณอนุทินก็จะตัดสินใจยุบสภาไปเลยก็ได้แต่ถ้าหากว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากจะเลือกตั้งเต็มที่แล้วเนี่ยก็ก็ตอบสนองความต้องการ ของพรรคเพื่อไทยไปแล้วก็แทนที่จะยุบสภาวันที่สามสิบเอ็ดก็ยุบสภา แทนที่จะยุบสามสิบเอ็ดมกราก็ยุบมันนี่แหละสามสิบหรือว่ายี่สิบเก้าธันวาก็ยุบไปเลย
อืม
มันก็จะได้ สมประโยชน์กันทุกฝ่ายนะครับก็ประเทศ และก็ประชาชนก็จะได้เริ่มเส้นทางในการที่จะเขียนกติกากันใหม่ ที่เราก็มีความคาดหวังว่าอาจจะดีกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน และในขณะเดียวกันเนี่ยก็พรรคการเมืองต่างๆ ก็ได้เข้าสู่เวทีสนามการเลือกตั้งก็เร็วขึ้น ร่วมเดือนนะ ก็น่าจะ เป็นการประนีประนอมยอมถอยกัน
อืม ค่ะ
อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีนะคุณสมจิตต์
อา ค่ะ แต่ถ้าการยุบสภาเกิดก่อนที่รัฐธรรมนูญจะผ่านในวาระสามเนี่ย คิดว่าใครได้ใครเสียยังไงคะ
ถ้ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็จะต้องอธิบายกับประชาชน อย่างหนักหน่วง ว่าทำไมถึงได้เป็นตัวการในการขัดขวางไม่ให้มีการ พิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
ก็พรรค พรรค เพื่อไทยก็คงจะต้องรับไปแล้วก็ ส่วนอัน คนที่สองก็น่าจะเป็น ทางพรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทยนั้นเนี่ย ก็ต้องอธิบายเหมือนกันว่าทำไมถึงว่าคำนึงถึงความอยู่รอดปลอดภัยของตัวเองของรัฐบาลโดยไม่คำนึงถึงภาพรวมของประเทศ
อืม
ที่จะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเกิดขึ้นแต่ทีนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเขาก็อาจจะมีข้อ ข้ออ้างหรือว่าข้อแก้ตัวได้ว่าเขาเองก็ไม่เคยคิดที่จะแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
มาก่อนในประเด็นนี้นะครับ ก็อาจจะมีข้ออ้างอยู่บ้าง ส่วนพรรคประชาชนถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านเนี่ย
อืม
เขาเส้นทางที่เขาพยายามขับเคลื่อนมาก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสนับสนุนที่จะให้ทางพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ถือว่า เสียคุณค่าไปส่วนหนึ่งนะครับ
อืม คือในขณะนี้เนี่ยทางของนายกรัฐมนตรีก็บอกบอกว่าอยากให้พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาเป็นอภิปรายทั่วไปแทน <laughs> คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมคะ
พรรคเพื่อไทยคงไม่ ไม่ยอมอะมั้ง
อืม
เพราะว่าถ้าหากว่าใช้สิทธิ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ว่าเป็นมาตราหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งห้าสองเนี่ยนะครับก็จะสูญเสียสิทธิ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจไป
อ่า
นะเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีไม้เด็ดคอยกำกับรัฐบาลเกิดคุณอนุทินวันที่สามสิบเอ็ด
อืม
มกรา ไม่ยอมยุบสภาเนี่ยก็ต้องลากยาวต่อไปอีกนะครับ
ปิดพลิ้วขึ้นมา อืม
เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาก็คงจะต้อง ใช้มาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยก็คือจะต้องมีการลงมติ
อืม แต่มันก็
นั่นเองครับ
ค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้การเมืองเนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องของการชิงไหวชิงพริบหักเหลี่ยมกันไปมา
ก็นั่นแหละครับที่ก็เลยอยากจะเสนอให้ทุกฝ่ายเนี่ยหยุดหยุดการใช้ชิงไหวชิงพริบ ไว้สักหน่อยดีกว่า แล้วก็คำนึงถึงภาพรวมของประเทศ แล้วก็ ข้อเสนออย่างที่ผมพูดข้างต้นเนี่ยผมคิดว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ได้กันทั้งหมดนะ คือสามพรรคการเมืองเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ได้รับการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทย ว่าเป็น ตัวการหลักที่ก่อให้เกิดการพัฒนาทางการเมืองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเครดิตก็ได้กันทุกฝ่าย นะ
อืม
ถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญผ่านวาระสามแต่ว่าถ้าไม่ผ่านวาระสามเนี่ย ทุกพรรคเนี่ยก็จะถูกเบลมหมดว่าเป็นตัวการที่ขัดขวาง ความก้าวหน้าของระบอบประชาธิปไตย
อืม แต่มันอาจจะไม่ผ่านเพราะวุฒิสภาก็ได้ไง
วุฒิสภามันผ่านอยู่แล้วคุณสมจิตโดยโดยโครงสร้างทางการเมืองนะ
เออค่ะ อืม
มันมันก็ผ่านอยู่แล้วแหละเพราะว่าทาง ก็มีความเชื่อมโยง กันสูงกับรัฐบาลนะถ้าพรรครัฐบาลเขายอมให้ผ่าน
อืม
วุฒิสมาชิกก็คงจะผ่าน
อืม
เหมือนกัน
อืม เพราะว่ามันก็มีบางคนมองมองว่า เอ๊ะ ทางพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะอ้างว่าฉันก็ไม่ได้ครอบครองวุฒิสภาไง วุฒิสภาเป็นเรื่องของเขาอะไรอย่างนี้ฟังขึ้นไหมถ้าจะไปทำแบบนั้น
ก็อันนั้นก็พูดเขาเขาก็พูดไปนะแต่ว่าคนทั้งประเทศเนี่ยเขาไม่ได้มองอย่างนั้นเนี่ยคุณสมจิตคือคนทั้งประเทศเขาไม่ได้ปิดหูปิดตา
อืม ค่ะ อืม
หรือว่าแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ต้องพูดแบบนั้นแหละแต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยเขาก็รู้อยู่แก่ใจ
อืม
ไม่จะต้องไม่ต้องมาเสแสร้งอะไรให้มากมายนะ
อืม ตอนนี้ถ้าเราดูท่าทีของทั้งพรรคภูมิใจไทยเนาะ แล้วก็ตัวของนายกรัฐมนตรีเนี่ย คิดว่าเขา powerful ไหมคะ อย่างล่าสุดนี้บอกว่ามีการเปิดตัว เอ่อ ทาง เอ่อ บัญชีรายชื่อนะ คุณเอกนิติ แล้วก็คุณสุภจี แม้ว่าทั้งสองท่านนั้นบอกว่ายังไม่ได้ตอบรับ มองเกมในส่วนของทางคุณอนุทินยังไง
คือเขามีจุดอ่อนไงคุณอนุทินก็มีจุดอ่อนที่ภาพลักษณ์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ไม่เป็นที่ตอบรับของชนชั้นกลาง
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นกลางปีกอนุรักษ์หรือว่าปีกเสรีนิยมเนี่ยก็ไม่นิยมชมชอบพรรคการเมืองบ้านใหญ่
อืม
แล้วก็พรรคการเมืองที่อาจจะเป็นสีเทาๆหน่อยเพราะบ้านใหญ่กับสีเทาเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกัน เพราะงั้นเนี่ยภาพลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ไม่เคยดีมาตลอดในสายตาชนชั้นกลางคะแนนนิยมในอดีตนะครับก่อนที่คุณอนุทินมาเป็นนายกเนี่ยก็ได้
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณเนี้ยก็สะท้อนได้เป็นอย่างดี ทีนี้พอคุณอนุทินขึ้นมาแล้วก็ จะวางโครงการที่จะเป็นนายกต่อเนี่ยก็ต้อง สร้างภาพลักษณ์ใหม่ต้อง rebrand ทั้ง rebrand ตัวเอง
อืม
แล้วก็ rebrand พรรคขึ้นมาให้เป็นที่ตอบรับของชนชั้นกลางมากขึ้น การเอาคุณเอกนิติ แล้วก็ ความพยายามที่เอาคุณสุปจีมาเนี่ยมันก็เป็น กลวิธีหนึ่ง
อืม
ที่จะ นำมาใช้เพื่อที่จะเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้มันดูดีขึ้น ในสายตาของตัวคุณอนุทินเองแล้วก็กลุ่มทางพรรคภูมิใจไทยเอง
อืม
แต่ว่ามันมันจะดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็คำตอบก็คงจะ อาจจะเราเห็นร่องรอยได้อยู่พอสมควรก็คือว่าในช่วงแรกที่เขาตั้งสองคนนี้ เป็นรัฐมนตรีเนี่ยอันนี้ก็ได้รับเสียงตอบรับในเชิงบวก
ค่ะ
อยู่พอสมควร แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยไอ้กระแสตอบรับในเชิงบวกนั้นเนี่ย มันก็ อาจจะมีแนวโน้มลดลงบ้างอันนี้ก็คือผลที่เกิดจากนิด้าโพลนะ
อืม อืม
ซึ่งคะแนนนิยมของคุณอนุทินเองหรือว่าของพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยในช่วงที่เป็นรัฐบาลใหม่ๆเนี่ยก็ทะลุไปถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าพอผ่านไปสักเดือนเนี่ยก็เหลือ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์หายไป หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ ภาพลักษณ์เนี่ยมันก็ใช้ได้ ในระยะเวลาหนึ่งแต่พอความจริงมันปรากฏเนี่ย ความจริงปรากฏปุ๊บเนี่ย ภาพลักษณ์ที่ดูสวยงามเนี่ยมันก็อาจจะต้องเผชิญกับความท้าทาย
อืม
อยู่ไม่น้อยทีเดียวกับความจริงที่
ค่ะ
เป็นความจริงทางการเมืองไทยที่บรรดาเทคโนแครตทั้งหลายเนี่ย เข้าไปแล้วคุณสมจิตก็ดูในอดีตนะครับ
อืม
เข้าไปแล้วบางคนก็อยู่สักพักหนึ่ง ทำอะไรไม่ได้ก็ถูกเขี่ยออกก็มี หรือบางคนก็อาจจะถูกดูดกลืนโดยระบบเข้าไป ก็ไปรับใช้โครงสร้างอำนาจ
อืม
หรือการตัดสินใจอะไรที่อาจจะขัดแย้งกับข้อมูลขัดแย้งกับเหตุผลที่เทคโนแครตเนี่ยเขาใช้ในการตัดสินใจก็แกล้งปิดตาสักข้างหนึ่ง
อืม
ก็ก็จะกลายเป็นลักษณะนี้หมดแหละ
อืม
ก็คือเทคโนแครตเนี่ยก็ดูดีตอนแรกๆแต่ว่าพอไปเผชิญกับโครงสร้างทางการเมืองไทยเนี่ยมันก็จะค่อยๆถูกหลอมละลาย หรือถ้าใครที่จะแข็งกร้าว
อืม
ขึ้นมายืนหยัดในหลักการก็อยู่ไม่ได้ก็ถูกเขาเขี่ยออก
อืม
นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ อย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ทำให้ดิฉันคิดถึงคำพูดของคุณอนุทินล่าสุดเลยค่ะ เพราะว่ามันมีกรณีที่คุณเอกนิติเนี่ยมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะต้องมีการขึ้นภาษีแวตในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนาะ คุณอนุทินก็เบรกหัวทิ่มเลยว่าถ้าเขายังมีอำนาจอยู่เขาไม่ทำแน่ๆ อันนี้น่าจะเป็นบทเรียนหนึ่งให้สำหรับเทคโนแครตหรือเปล่า
อ่า นั่นแหละ ใช่ คือตอนนี้เนี่ยถ้าไปถามพวกนักเศรษฐศาสตร์นะคุณสมจิต
อืม ค่ะ
ผมว่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าสมควรขึ้นแวต
อืม
เพราะว่ามันเป็นแหล่งที่มารายได้ของรัฐที่สำคัญ
อืม
แล้วก็ประกอบกับ ไอ้ภาษีแวตของของประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะ
อืม
ไม่ได้ต่ำไม่ได้สูงแล้วก็เจ็ดเนี่ยก็อยู่กลางมาค่อนข้างต่ำด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะถ้าเราไปต่างประเทศเนี่ย ผมจำได้เมื่อหลายปีก่อนนะก็ไปประเทศแคนาดาเนี่ยแวตมันเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ อะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะงั้นในประเทศที่เขามี การพัฒนาเศรษฐกิจหรือว่า ประเทศอื่นๆที่เขาคำนึงถึงเหตุผลที่มาของรายได้เนี่ย แวตเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่มาของรายได้อันหนึ่งของรัฐยิ่งรัฐมีค่าใช้จ่ายสูงเนี่ย ก็จะต้องมีการเก็บแวตเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแต่ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครกล้าเก็บแวตสักคนหนึ่งเพราะทุกคนรู้ว่าถึงเก็บเนี่ยก็โดนด่า
อืม อืม
แต่ว่าของเราเนี่ย ก็ก็คือเสนอมา สิบเปอร์เซ็นต์ มาตั้งโอ้โหคือยี่สิบปีได้มั้ง
อ่า
นะแล้วก็ไม่เคยไม่เคยขึ้นสักครั้งหนึ่งก็ดองไว้แทนที่จะขึ้นเป็นขั้นบันไดนะทีละเล็กทีละน้อย
อืม
ไม่ไม่ให้เกิดความกระทบกระเทือนมากนักอย่างเช่นขึ้นสักยี่สิบตังค์ จากเจ็ดบาทเป็นเจ็ดบาทยี่สิบอย่างนี้เป็นต้นแล้วค่อยๆขึ้นไป
อืม
แต่ว่า นั่นแหละพอขึ้นไม่ว่าขึ้นมากขึ้นน้อยเนี่ยก็ก็ถูกด่าเป็นประจำเพราะรัฐบาลเนี่ย
อืม
ก็ไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนก็นอกจากต้องไปกู้มาคราวนี้ก็เป็นภาระทางการคลังอีก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคิดกันตามเหตุผลตามข้อมูลเนี่ยแวตมันควรจะขึ้น เพราะฉะนั้นคุณเอกนิติเนี่ยเขาเป็นเทคโนแครตเขาก็พูดไปตามเหตุผลเนี่ยตามข้อมูลทีนี้สไตล์นักการเมืองแบบคุณอนุทินเนี่ย
อืม
เขาก็รู้ว่าขึ้นภาษีเนี่ยถูกด่า นะไม่ได้เป็นผลดีทางการเมืองเพราะฉะนั้นเขาก็เอาการตอบสนองทางการเมืองเนี่ย มา กดทับการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลในทางเศรษฐศาสตร์นั่นเองอันนี้แหละที่มันทำให้ทางนักการเมืองแล้วก็เทคโนแครตเนี่ยถึงท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ไปกันไม่ได้
อืม
เพราะถ้าเทคโนแครตยืนหยัดในหลักการเนี่ย แล้วก็ฝ่ายการเมืองไม่ยอม ท้ายที่สุดเทคโนแครตจะแพ้นะ
อืม
ฝ่ายการเมืองเนี่ยชนะเสมอเพราะเขามีอำนาจ
<chuckles> แล้วถ้าเข้ามาก็อาจจะเสียคนได้หรือเปล่า
ใช่ใช่นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นคุณสุปจีเองเนี่ยผมว่าเขาคงไม่รับอะมั้งเท่าที่ดูเนี่ยคุณเอกนิติเนี่ยก็อาจจะรับเพราะว่าอาจจะเป็นอยู่ในเป็นข้าราชการมาก่อนนะถ้าอยู่
อืม อืม อืม
ราชการแบบเดิมเนี่ยก็ตำแหน่งก็สูงสุดแล้วเป็นอธิบดีมาก็หลายกรม
อืม
นะ ก็เส้นทางการเมืองเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นเส้นทางที่ ที่อะไรแหละจังหวะก้าวต่อไปของชีวิตเขาอะนะ
อืม ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าจะอยู่ในวงการเมืองได้เนี่ยมันก็ต้องลดสภาพความเป็นเทคโนแครตลงอ่ะ
อืม
ก็เธอก็อยู่กับสภาพความเป็นจริงทางการเมืองแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลดสภาพความเป็นเทคโนแครตลงเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเทคโนแครตเทียม
อา มันก็จะเสื่อมลง
หรือว่าเทคโนแครตแต่เปลือกนั่นเองนะ
อืม อืม คือมันก็อาจจะเสื่อมลงไปได้
ใช่ใช่ถูกต้อง
อืมค่ะ
ส่วนคุณสุปจีเขาอยู่ภาคเอกชนเนี่ย เอ่อเขาไม่มาเปลืองตัวอะไรมากมายหรอก เพราะว่าอยู่คือพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็อาจจะอยากจะอยากจะอยู่มั้งแต่ว่าพรรคที่มันมีสีแบบ ไม่ค่อยใสแบบภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็อาจจะต้องคิดหนักพอสมควรนะเพราะว่าภูมิใจไทยเขาเป็นพรรคแบบบ้านใหญ่นะ
อืม
แล้วก็ความเป็นมืออาชีพระดับโลกเนี่ยพอมันสวมทับกับพรรคบ้านใหญ่เนี่ย มัน มันไม่เข้ากันอ่ะคุณ
อืม
คุณสมจิต
เขาฟอกตัวเองไม่สำเร็จเหรอคะอาจารย์คะ
นะ อะไรนะครับ
ฟอกตัวเองไม่สำเร็จเหรอคะ
ก็ไม่ใช่ฟอกตัวเองไม่สำเร็จก็คือว่ามันไม่เข้ากันในแง่ที่ว่าคุณสุปจีเนี่ยเขาเป็นมือทำงานระดับสากลอินเตอร์ใช่ไหม
ไม่เข้ากัน อา
ในขณะที่ พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็เป็นพรรคแบบ local พรรคแบบท้องถิ่นเครือข่ายอุปถัมภ์อะไรแบบเนี้ยนะ
อืม
คือมัน มันบรรยากาศมันมันไม่ให้อ่ะในการทำงานที่จะใช้ฝีมือ หรือว่าใช้ ทักษะความสามารถที่เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง
อืม
ภายใต้โครงสร้างที่ มีปัญหาเรื่องของผลประโยชน์แล้วก็เศรษฐกิจที่มันทับซ้อนกันอยู่มากมายขนาดนี้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ แล้วถ้าเราดูวิสัยทัศน์ของทางคุณอนุทินเนี่ย อย่าง อ่า เรื่อง แวต ก็เรื่องหนึ่ง ล่าสุดนี้ก็ไปคุยกับนักศึกษาบอก บอกว่าถ้าเขาได้เป็นนายกนี่เดี๋ยวจะมีคนละครึ่งเฟสสาม เฟสสี่ เฟสห้าเลย อาจารย์มองวิสัยทัศน์แล้วก็ทางการเมืองและเศรษฐกิจอย่างนี้ยังไง
คือแก คือคุณอนุทินเนี่ยแกไม่มีจินตนาการทางเศรษฐกิจเลยคุณ
อืม
คุณสมจิต ก็ทำได้แต่เรื่องนโยบายเก่าๆนั่นแหละก็คือแจกคนละครึ่งคนละครึ่ง นโยบายประชานิยมสไตล์เนี้ย จินตนาการทางเศรษฐกิจที่จะสร้างวิสัยทัศน์ หรือว่านโยบายที่ไปจัดการเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ย ถามคุณอนุทินเนี่ย หาคำตอบไม่ได้หรอก นะ
อืม
ก็เป็นสไตล์ประชานิยมแบบบ้านใหญ่ไปเรื่อยๆนะก็คงจะเป็นสไตล์ในลักษณะนั้น เพราะงั้นเนี่ยก็ ก็คงจะหวังอะไรมากไม่ได้หรอกคุณสมจิต
อืม
ในเรื่องของนโยบายประชานิยมเนี่ย ก็ เข้ามาถ้าเป็นมีอำนาจต่อก็จะใช้นโยบายนี้ต่อมันก็เพิ่มภาระ หนี้สาธารณะของประเทศไปมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ภาระทางการคลังของประเทศให้คนรุ่น รุ่นพวกเขานั่นแหละรุ่นเด็กๆอ่ะก็ใช้กันต่อนะ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยก็ก็ต้องคงจะต้องคิดให้ดีคิดให้หนักนะว่าคือตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจของสังคมไทยเนี่ย ถามใครนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมขนาดไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็พอรู้อยู่บ้างว่าโอกาสถ้าเราไม่ปฏิรูปเชิงโครงสร้างเนี่ยมันไปไม่ถึงไหนแน่ๆแล้วเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เขาแถลงมาใช่ไหมใจการเติบโตไตรมาสสามเนี่ยเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
กว่าๆมันเอ่อเรียกว่าอ่อนด้อยที่สุดใน
อืม
ใกล้ๆกับในโลกมั้ง
อืม
อ่ะเราอาจจะเติบโตมากกว่าญี่ปุ่น หน่อยๆเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเศรษฐกิจเขาเนี่ยมันอิ่มตัวมันโตยาก
อืม
นะแต่ถ้าเทียบของไทยเนี่ยถ้าเทียบกับอะไรล่ะ เวียดนามหรือว่าแม้กระทั่งภูมิภาคนี้อย่างพวกมาเลเซียซึ่งที่จริงเศรษฐกิจเขา มีฐานที่แข็งแกร่งกว่าเรานะเขายังโตมากกว่าเราเลย
อืม อืม
อันนี้ก็แปลว่าฝีมือในการบริหารประเทศของบรรดา ผู้มีอำนาจทั้งหลายที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุคคสช.หรือว่ายุคผู้มาจากการเลือกตั้งเนี่ย มันก็ ไม่สามารถที่จะสร้างผลกระทบในเชิงบวก ให้กับการฟื้นฟูเศรษฐกิจได้เลยนะครับอันนี้แหละปัญหาใหญ่เพราะมันยังติดอยู่ในกระบวนทัศน์เดิมไง
อืม อืม
ตราบใดที่เทคโนแครตเนี่ยเข้าไป ก็ก็ไปทำไปเพิ่มประสิทธิภาพในแง่ของกลไกในแง่ของวิธีการแต่ว่าหลักคิดในเชิงโครงสร้างเนี่ยเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทีเมื่อมันเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไม่ได้เนี่ย เศรษฐกิจมันก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
มันก็จะวนๆกันอยู่ประมาณนี้แหละนะ
อืม อาจารย์สุดท้ายแล้วเนี่ยในเรากำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งด้วยนะคะ คิดว่ามันจะต้องมีการเมืองแบบไหนที่จะเข้ามาแก้ปัญหาให้กับประเทศอย่างแท้จริงและยั่งยืนได้
ก็ต้องเป็นการเมืองที่สร้างสรรค์ที่มีจุดยืน ที่จะมุ่งมั่นในการที่จะเปลี่ยนแปลง ในเชิงโครงสร้างนะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเศรษฐกิจหรือการเมือง การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยมันจำเป็นที่จะทำให้เกิด การลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจลง มันจะทำให้ประชาชนเนี่ยก็สามารถที่จะมีการกระจายความมั่งคั่งไปให้กับประชาชนได้
อืม
การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองมันมีความจำเป็นเพราะว่ามันจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางอำนาจลงและทำให้ประชาชนเนี่ยก็มีพื้นที่อำนาจจะเข้ามาต่อรอง เกิดการกระจายอำนาจการกระจายทรัพยากรไปยังคนเล็กคนน้อย ในภาคชนบทภาคท้องถิ่นอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้น อันนั้นก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจแล้วก็การที่จะ ปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะช่วยลด เรื่องของการผูกขาดอะไรต่างๆลงไปและมันจะเปิดพื้นที่ให้บรรดาพวกธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยมันเติบโตขึ้นมาได้แล้วก็นำไปสู่การแข่งขัน แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีเจตจำนงอย่างแรงกล้าเลยนะที่จะต้องปฏิรูประบบราชการปฏิรูปตำรวจเนี่ย
อืม
ซึ่งมันแหลกเหลวเต็มทีแล้วอย่างที่เราฟังข่าวแฉกันทุกวันอยู่กันในขณะนี้
อืม
อันนี้ก็ ผู้คนก็สูญสิ้นศรัทธากระบวนการยุติธรรม เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องกลับมารื้อฟื้นความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ขึ้นมาใหม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละมันเป็นเอเจนดาที่สำคัญ ของพรรคการเมืองทั้งหลายที่จะต้องทำ
อืม
ใน การเลือกตั้งหรือว่าในโอกาสต่อไปจะเข้ามามีอำนาจนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยหมายความว่าเขาจะต้องมีเจตจำนงทางการเมืองที่แรงกล้า
อืม
และก็ต้องมีความกล้าหาญทางจริยธรรมเพียงพอที่จะเข้าไปแก้ปัญหาโครงสร้างในลักษณะนี้ได้เพราะถ้าไม่มีความกล้าหาญทางจริยธรรมเนี่ยเจอ
อืม
โครงสร้างของการผูกขาดของเศรษฐกิจการเมืองเข้ามาทับกดทับเนี่ยก็ไปไม่เป็น
อืม
เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องมีความกล้าหาญทางจริยธรรมและก็มีความมุ่งมั่น ที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความท้าทายมากเพียงใดก็ตาม